โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ใครวะ ไปปะเนี่ย ทำไมเลือนจัง เฮ้ย
ข่าวหรือพี่เชอร์ปะ
เชอมีคนเอารถเชอ
มันขโมยที่แลนด์ด้วยนะประเด็นอ่ะมันขโมยที่แลนด์ด้วยนะ
เลือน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  ได้เชอรถได้เชอ
ไป ticket หน่อยได้ไหม
เธอมันเอารถมึงไปแล้ว
เธอทะเบียนอะไรอ่ะ
พี่มันจอดมันเอาไปไล่ชนทุกคน
แป๊บนึงเราไปเอารถหรูมาแต่งแป๊บ
มีคันดำอีกคันนึงอ่ะไม่รู้ใคร
เพื่อนไม่กล้าทัก
เอาเลยนี่หัวหัวเขียวเขาเสียงหล่อมากเลยนะใครจิ้มเร็ว
ได้นะตอนนั้น
ใครอ่ะโดนมันมากใครวะ
ไปหาพี่อยู่นะ
ใครไม่รู้แต่ว่าขับรถชนหนูด้วยไม่ขอโทษด้วยนะ
อ๋อ
อืมกูรู้แล้ว
มิเกลเหรอ
I'm a Barbie girl in the Barbie
แต่งตัวแรงมาก
like a plastic
เพื่อนเพื่อนเราไปใส่บาร์บี้กันเถอะวันนี้
ไปใส่เลยอยากแต่งบาร์บี้ด้วยอยากแต่งบาร์บี้ด้วย
ไปไปค่ะพี่เบิกรถเลยค่ะเบิกรถเลย
เบิกรถมาเร็ว
รถเลยเราจะเป็นบาร์บี้กัน
เปิดเปิดเบิกรถ
กู
ยูเบิกรถคู่ใจมายู
กูก็ว่าใครมันมามั่นเดินอย่างนี้วะ
โอ้ใครมันเดินมั่นอะไรวะ ขอไปด้วย
ไม่มีรถคู่ใจเหรอ
เดี๋ยวหนูขอเอารถไปแต่งสีชมพูแป๊บนึงนะคะ
เฮ้ยจะพิงแลมโบกินี่เรสเดอะใจจูเรสนี่น่าจะจูเรสเดอะใจนะ
ไปร้านหรูร้านหรู
ไอ้ กลมมันจะก็บูจะเก็ตจุ่ม
พี่คริสตันคิดถึงน้องมิเดลไหมคะ ร้านหรู
เพื่อนนะเพราะมันนี่สวยจริง
อ้าว
กันมานี่หน่อย
เพื่อนสงสัยจะชอบบาร์บี้โกลกันนะคะ พี่คริสตัน
ขอดู skin ไดโนเสาร์หน่อย ไหนอ่ะ
น้องเดลแต่งมาไม่รู้กี่สิบแบบ แต่วันนี้เหมือนเพื่อนๆจะชอบกันแปลกๆนะคะ
ถูก ถูก
ไปค่ะ ไปหาไอ้แคนกัน
เกลชุดเลขอะไร
อีแบมเชอรี่แต่งเป็นเคนดิ แต่งเป็นเคน
ฮัลโหลเพื่อนไปไหนกัน
กูเป็นบาร์บี้
มาค่ะ เดี๋ยวน้องพี่
เป็นเคนดิ
จะบอกนะคะ เสื้อยืดห้าสองเจ็ดสี่ห้า
เปลี่ยนชุด
เอ้ยไอ
เสื้อนอกหนึ่งศูนย์เจ็ดแปดสีสิบห้าเอ้ยเอาสีนี้ดีกว่าสิบสี่สีสิบสี่ดีกว่า
ฉันจะสีชมพู
เสื้อนอกอะไรนะ
หนึ่งศูนย์เจ็ดแปดสีสิบสี่
แขนอะ
แขนสองหกเก้า
รองเท้าอ่ะ
รองเท้าหนึ่งหนึ่งสี่สีสอง
ด้านหยินเจอคนเหมือน
แล้วกางเกงอ่ะ
กางเกงสองศูนย์เจ็ดสี่สองแล้วก็มีเชนสามเจ็ดสี่สี่ห้าแล้วก็เจาะสะดือสองสามห้าสี่ห้าตรงกระเป๋าสองสามห้าสี่ห้า
เชนอะไรนะ
เชนสามเจ็ดสี่สี่ห้า
แล้วเอาที่คาดผมมาจากไหนอ่ะ
ที่คาดผมมันอยู่ในผม มันอยู่เป็นของผม ผมทรงนี้
อุ้ยสวยอ่ะ
แล้วเราไปทำผมทรงนี้ก็ได้
ได้ได้ค่ะ
กระเป๋าอะไรนะ
กางเกงอะไรนะ
กระเป๋าสองสามห้า
กางเกง
สี่ห้า
กางเกงเชิ้ตใส่สองศูนย์เก้า
สองศูนย์เจ็ดสี่สอง
เฮ้ยเราก็แกงเราเรียกอะไรนะ
ก่อแก๊งหนึ่งแปดศูนย์สี่สาม
เราขยับหน่อยได้ไหมมองไม่เห็น
ฮัลโหลอยู่ร้านไหนกันหรอ
มึงใครตอบเพื่อนได้มั้ง
เจ็ดแปดสี่สิบสี่
กดลงไม่ได้
มึงกางเกงอะไรนะอยู่ในไหนอะ
อยู่ร้านไหน
มองไม่เห็นนะ
กางเกงสองศูนย์เจ็ดสองศูนย์เจ็ดสี่สองเสื้อยืดห้าสองเจ็ดสี่ห้า
พี่ยินอยู่ร้านหรู
โอเค พี่กำลังไป
เกลเสื้อยืดอะไรนะ
ห้าสองเจ็ดสี่ห้า
รองเท้าอะเกล
รองเท้าหนึ่งหนึ่งสี่สี่สองเหมือนเพื่อนจะชอบนะวันเนี้ยไม่มีใครขัดเดียวเลย
เสื้อยืดอะไรนะ
เสื้อยืดห้าสองเจ็ดสี่ห้า
เกล
แล้วเสื้อนอกอ่ะ
เสื้อนอกหนึ่งศูนย์เจ็ดแปดสี่สิบสี่
เออรองเท้าหนึ่งหนึ่งสี่สี่สอง
ถ้าเดินอะไรถ้าเดินอะไรอะเกล
ถ้าเดิน เอ่อสามสิบห้า
อุ้ยถูกต้อง ไปทำผมกันเถอะ
โอ้โห อันนี้ ตีม
ทำผมกัน ทำผมทำผมทำผม
เลิศจัดเลยดีเดียวเอา
เกียวผมเลขอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเลข เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่คิดนั่นก่อน
ถึงร้านทำผมแล้ว
พี่เกียวรับพี่เชอร์มา
ฉันรีบ
อ๋อ
ไม่สะดวกรอ
พี่ยินใส่ไหม พี่เชอมาเร็ว หนูจะพาขับรถ รถหรู เชิญขึ้นรถเลยค่ะ
ค่าเดินอะไรอ่ะ
ถ้าเดินสามสิบห้า
เปิดรถให้หน่อยสิ เคน
เดี๋ยวเปิดประตูให้
ขอเงินก่อน
นะคะ
ไปขอเงิน
ปึ้ง
กระเป๋า กระเป๋าสาม
Let's go
ปิดประตูยังไงคะ โอเค
ปิดแล้วค่ะไปเลย
รถคันนี้มันเปิดประทุนได้ไหมคะ
เกียร์ลองกดดู จิ้มจิ้มดู
กดยังไงอ่ะ
ตัว H ป่ะกด H แชร์ป่ะ
ไม่ได้เปิดไม่ได้ หรือมันอาจจะแต่งได้แบบว่าแต่งในร้านอ่ะ
พี่หนูลืม
อาจจะได้
ไปดู
ไม่คิด
เชอรี่ไปไหนแล้วเชอรี่กลับมาเชอ
ผมเลขอะไร
อะไรอ่ะ
เปลี่ยนผม
เจ็ดหกสี่สามเพื่อน
ผมเจ็ดเจ็ดหก
ไปนะ
ผมเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกนะผมมาเจ็ดเจ็ดหก
ขอชุดใหม่อีกทีเอ็กชุดใหม่อีก
สีสามสีสามเจ็ดเจ็ดหกสีสาม
ผมเลขแต่อุยตายแล้วตอแหล
ไว้เพื่อนเจ็ดเจ็ดหก
อุ้ยบาร์บี้เต็มแก๊งเลยอ่ะ โอ้เดอะบาร์บี้เกิร์ล
เกลเกลใส่กางเกงเลขอะไรอะเกลพาไปพี่ไปเป็นกางเกงหน่อยสิ
อ้าวฉันใส่กางเกงไม่ถูกเหรอ
ผิดผิดผิด
มันแต่งออกมาแล้วเหมือนอีเชอรี่เลยวะ
มันเปิดได้ไม่ใช่หรอหลังคา
แต่น่าจะเปิดได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูที่ร้าน น่าจะไปเปลี่ยนหลังคาใหม่ กางเกงสองศูนย์เจ็ดสี่สอง
เชอรี่ไปแต่งเป็นเคน
สองศูนย์เจ็ดสี่สอง
เปลี่ยนท่าเดินสามสิบสาม
ถ้าเดินสามห้า
มาสามห้า
บาร์บี้เต็มแก๊งเลย
แคทมาแต่งตัว
บาร์บี้เต็มแก๊ง
อุ้ยแล้วทำไมหยินมีเลือดอ่ะ เห็นเห็นเลือดหยินไหมอ่ะ
เห็
เห็นหนูเห็น
อ่ะสงสัยต้องไป
พี่หยินเป็นสี
โอเค
น่าจะสี่สิบสี่ไหม
มาเปลี่ยนชุดกันเร็ว
สิบสี่สิบห้านี่แหละพี่หยิน
ไปแต่งเป็นเคนไปแคท
สีรถโคตรเจ็บอะเกล
สีบาร์บี้ไงคะ
เกลทำไมเกลไม่ใส่สปอยเลอร์อะ
มันใส่ได้เหรอไหนมัน
จะได้คุมง่าย
แคทไปแต่งเป็นเคน
อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง เฮ้ย เราต้องซ่อมรถก่อน
งั้นเสร็จยังหายหัวกันไปไหนหมดวะ
เปิดประทุนด้วยพี่เชอ
มีชุดสวยมากวันนี้
ไฮเคน
ทรงผม
หิวข้าวอ่ะ หิวข้าว อะ เดี๋ยวน้องเดวเปิดประตูให้นะคะ
ไปสิ
ผมเลขอะไรนะคะ
ตั้งแต่จะมาวิ่งไปเล่นซ่อมน้ำไฟมันไม่มีนี่หว่า
ไม่มีหรอเขาเอาออกหมดเลยเหรอ
ผมเลขอะไรนะ
เจ็ดอะไรนะนะ